ไปไหมครับพี่
ไปไหนครับ
อ้าวพี่จะไปไหนได้เปล่าครับ
ไปครับไปไปไป ขอขับได้ไหมครับ
อ๋อคือพี่จะขับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ครับ
เฮ้ยแต่จริงๆเรา ก็ แป๊บนึงนะครับขอทบทวนก่อนนะครับว่าเราควรจะกลับไปรับเขาไหม ถ้าไม่ได้เขาเราก็จะไม่ได้กลับมานะครับผมเราก็ต้อง สำนึก บ้าง อ้าวขอโทษทีครับเมื่อกี้นึกว่าขึ้นรถมาแล้วครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่ อุ้ย
ผมว่าชนอย่างนี้มันก็โหดไปแล้วครับเอาจริงๆอะ
Rock forever long as we can ride together singing. There's no
นายชื่ออะไรครับ
อะไรนะครับ อะไรนะครับพี่เมื่อกี้
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อปาครับ
ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมเหรอครับ
ใช่ครับ
ชื่อเปียกครับ
อ๋อพี่เปียก
ครับ
กี่ล่องรถใช่ไหมครับใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ ตกใจหมดเลย
ตกใจเรื่องอะไรครับ
คิดว่าจะแบบ เหมือนแบบว่าเราจะเปลี่ยนสถานะกันนะครับ จากที่พี่เดินผมก็ต้องแบบกลับมาเดินแทนพี่เงี้ย
อ้าวทำไมเป็นพูดอย่างนั้นล่ะครับ ผมดูไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ อุ้ย อุ้ย
ทางเข้าเล็กนะครับที่นี่
ใช่ครับ ครับผม แต่ว่ามันก็มีหลายทางนะครับพี่
ไปกะลาดครับ
อ๋อโอเคครับ
ผมครับ เฮ้ย คุ้นคุ้น ไอ้เหี้ย
1611 ที่นี่มันเลือกเลขไม่ได้นะพี่ต้องพิมพ์เอา
อืม โอ้ ขับรถดีมากเลยครับคนที่นี่เหมือนว่าอยู่ เลนของตัวเองตลอดเวลาเลยครับ โอ้ มาแล้วข้างหลังมาแล้วครับมาแล้วครับเขามาด้วยความเร็ว130กิโลต่อชั่วโมงมาแล้วเออไม่ชนนะผมไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ อุ้ยสไตล์ขอโทษครับ ไม่ตั้งใจครับเมื่อกี้ เนี่ยอันนี้หรือเปล่า ไม่อยากใส่ skin นะเพราะว่าไอ้นี่ เหมือนว่า จะเปลี่ยนไม้ ก็เลยแบบไม่ใส่ โอ้ย
ดูครับผม เองชนข้านะเว้ยจอดนี่ให้เพื่อนกูเคลียร์เอง โอ้
เอาดิเพื่อนเอาดิเอาดิ
ฮัลโหลครับมาชนผมแล้วจะหนีมันได้เหรอครับ เอา ทำไมต้องเบากันครับเนี่ย อ่าเอางี้นะครับ1652กระเป๋าผมครับแล้วเรื่องก็จะได้เงียบ ไม่มีปัญหากันด้วย เอ้า เงียบทำไมครับเนี่ย
อู้ยไปเพื่อนไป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 
อ่ะ เขาให้เรามา30 บาทวะไอ้เฮียกูยอมไม่ได้หรอก
โอ้ไม่พอเพื่อนไม่พอไม่พอ
ฮัลโหลครับคืออะไรครับคุณทำกับประชาชนอย่างเงี้ยเหรอครับเนี่ย
ค่าซ่อมต้อง1,000เหรอเพื่อน
เออ
ดูว่ารถเราแบบโอ้โห ไม่ใช่รถแล้วอ่ะ
เอ้าเงียบทำไมครับเนี่ย ไอ้กูว่าเขาอยากมีปัญหาเราเว้ย
เนี่ยมึงดูรถเราดิประกันไม่รับเคลมแล้วเนี่ย
มึงประจานนี่มึงประจาน ถ่ายดูประจานนี่กูว่าแม่งไม่ใช่ละ
เนี่ยมึงดูว่ะ
มันชนแล้วไม่รับผิดชอบ
ไอ้เหี้ยประกันไม่เคลมให้แล้วเนี่ยรถเราอ่ะ
ฮัลโหลครับแล้วกล่องซ่อมมาสามกล่องจบเลยเรื่องจบเลย แล้วก็ต่างคนต่างไปซะ เธอแบบเพิ่งเข้าประเทศมาด้วยไม่แบบมือไม่อยากเปื้อนเลือดด้วยมากล่องซ่อมมา <laughs> กูว่ามันต้องเข้าใจอะไรผิดแหละกูว่ากูสื่อสารผิดหรือเปล่าวะฮะ
เขาล้อหลอกมึงอ่ะเพื่อน
ว่าแต่ ว่าแต่มันใครวะน่ะฮัลโหลเอ้ยชื่ออะไรวะ ฮัลโหลครับนายเดือนอะไรครับ เดือนทำไมครับเนี่ย
เหรอครับขอตังค่าซ่อมหน่อยครับ
ไม่ครับทำไมต้องเลื้อนนะครับ เอาเฮ้ย เลื้อนไหมอ่ะ เราดูดีเราเชี่ยอะไรอ่ะ
เหรอเพื่อนมึงถีบยางเลยเพื่อนแต่ยางก็แตกเพื่อน
มันจะเช็คเราเพื่อน
เขาว่าเราอะ เรายอมไม่ได้ห้ามว่า
เฮ้ยเอามันอยู่มันอยู่มันอยู่เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ฮัลโหลเฮ้ยมึงชื่ออะไรเนี่ยมึงเก่ามาจากไหนวะเฮ้ยไอ้น้อง เอา ยังไม่ตอบอ่ะ เอาเฮ้ยตอบดิวะยังมาทำรถข้าไหมเนี่ยอย่านะเว้ยข้าเป็นประชาชนข้าก็สวนนะเว้ยเฮ้ยเพื่อนไป
รถเราเบี้ยวเลยอะเพื่อนรถเราเบี้ยวแล้ว
ไปเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลย มันไม่ไหวกับเราหรอกไอ้เนี่ย
เออเพื่อนมันจะชนเราเพื่อน
เอา เอาเฮ้ย เอาคืออะไรครับเนี่ย เอาไม่ใช่ผมทำไมครับเอา เหี้ย เหี้ยมึงดูดิที่กูเข้าประเทศมากูเจอเลื้อนเลยเหี้ย
เออเพื่อนเพื่อน
ไอ้สัส
เออเพื่อนมันชนเราเนี่ย
หวยกูรุ่นใหญ่นะเว้ย
โอ้โห ก็เขาด่าผมมาเมื่อกี้ผมไม่ดีละไม่แกล้งเขาละ ห้ามด่าผมนะผม ไปไหนละ ไปไหนแล้ววะ วนอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย น่าอยู่แถวนี้นะครับผมว่า โอ้โห <laughs> ไปไหนแล้วนะสองคนนั้น นี่หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ โอเค ไม่โกรธกันนะ สวัสดีครับ อืม เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ ร้านเสื้อผ้าอยู่ไหนบ้าง